สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิววิธีการทำไฟกระพริบนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่สี่อย่างนี้นะครับ เริ่มทำกันเลยนะครับ แล้วก็วางอันนี้ วางสลับด้านกันนะครับ แล้วก็ต่อไฟมาให้มันสุด แล้วก็ใช้นี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้เทียนจุดไฟไว้ แล้วก็ตัดเทียนทิ้ง ก็ใช้ นี้ตัดที่ซ้ายนี้ แล้วก็รีบวางนะครับ มันก็จะเป็นไฟหมุนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ต่อออกมา ไฟนี้มาต่อ มันก็จะเป็นไฟแบบกระพริบนะครับ แล้วเราก็ต่อมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นไฟกระพริบพร้อมกันนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากให้มันกระพริบพร้อมกัน เราก็ใช้ไอ้นี้ช่วยนะครับ เราก็ใช้ไอ้นี้ช่วยนะครับ ต่อออกไป แล้วแต่คนอยากได้เท่าไหร่ ผมเอาแค่สามอันพอ นี่มันก็เป็น ไฟกระพริบสลับกันนะครับ แล้วก็ปรับตามต้องการจะให้มันช้าหรือเร็วนะครับ ครับ มันก็จะเป็นไฟกระพริบสลับกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีทำไฟกระพริบ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ